ว้าว น่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Chawa Channel ค่ะ วันนี้นะคะหม่ามีกิฟนะคะ มีสไลม์เซตค่ะ เป็นเซตใหม่ของทางร้านชวานะคะ เป็นแบรนด์ของร้านชวานั่นเองค่ะ จะมารีวิวให้น้องๆดูนะคะแทนแทนชน ชวาสไลม์คิดค่ะ นี่หน้าตาน่ารักแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่ ด้านหลังค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้าง เรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ พวกนี้นะคะก็จะออกแบบนะคะ โดยทางร้านชวาค่ะ ทุกอย่างเลยกระทั่งแพคเกจจิ้งสติกเกอร์หรือขวดนะคะ ออกแบบโดยร้านชวาทั้งหมดเลย และก็สายสีชมพูน่ารักน่ารักอันนี้นะคะ ทางร้านชวาสั่งผลิตมาโดยเฉพาะเลยนะคะ โอเค มาดูด้านในกันดีกว่า เดี๋ยวมามีจะเรียงให้ดูนะคะ ว่าด้านในมีอะไรบ้างค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะมีของประมาณนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นน้ำยาทำสไลม์ค่ะ ขวดกับสติกเกอร์นี่ออกแบบน่ารักไม่เหมือนใครเลยนะคะ แล้วก็กาวค่ะ กาวนะคะก็จะคละสีไปนะคะ มีหลายสีให้น้องๆเลือกมากเลยค่ะ และกาวตัวนี้นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เม็ดโฟมค่ะ แล้วก็ช้อนคนค่ะ ช้อนคนนี่น่ารักไม่เหมือนใครเลย นี่ แล้วก็มีถ้วยค่ะ แล้วก็มีกากเพชรค่ะ แล้วก็มีอะไรตกแต่งนะคะ เป็นตัวตุ๊กตาน่ารักน่ารักแถมไว้ให้น้องๆนะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะก็เริ่มจากกาวก่อนเลยนะคะหม่ามี้อะค่ะจะเทกาวไปทั้งหมดเลย เพื่อที่จะได้รู้นะคะว่า เซตทำสไลม์ของหม่ามี้อะได้สไลม์เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้างั้นหม่ามี้ขอเทใส่ในถังนี้เลยนะคะ เยอะมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นหอมผลไม้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำยาทำสไลม์ค่ะ น้ำยาทำสไลม์ตัวนี้นะคะ ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงน้องๆแค่เปิดฝานะคะ แล้วก็บีบเอาเลยค่ะ ค่อยๆบีบนะคะ พอบีบไปนิดนึงแล้วเนาะหม่ามีให้น้องๆคนก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าสไลม์เซ็ตตัวยัง เดี๋ยวเราใส่น้ำยาเพิ่มอีกหน่อยนะคะ ว้าว เขาเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ ค่อยๆคนนะคะ แล้วก็น้ำยาทำสไลม์อะค่ะ ค่อยๆใส่เนาะ จนได้เนื้อที่เราชอบนะคะ เนื้อสไลม์ที่เราชอบนะคะ โอเค เดี๋ยวใส่นิดนึง อ๋อ เดี๋ยวลองบีบดูก่อนนะคะ ว่าเริ่มเข้าเนื้อยัง เริ่มเป็นสไลม์แล้วนะคะ อันนี้หม่ามีจะให้ดูเนื้อสไลม์ก่อนนะคะ นี่เริ่มจับตัวเป็นเนื้อสไลม์แล้ว แล้วหม่ามีก็จะเพิ่มสีสันด้วยการใส่กากเพชรลงไปค่ะ ใส่ได้มากน้อยตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่เริ่มน่ารักแล้วนะคะ เริ่มมีแบบว่า กากเพชรอยู่ด้านใน เทออก เทให้หมดเลยละกันเนาะ แล้วก็ค่อยๆนวดเขานะคะ โอเคค่ะ หม่ามีก็ทำสไลม์เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นไง เป็นไงมั่ง หม่ามีเผอิญน่ะใส่น้ำยาเยอะไปนิดนึง เขาก็เลยยืดไม่ได้ค่อยได้เยอะมากนะคะ น้องๆค่อยๆใส่เนาะ แล้วก็นวดเขาเยอะๆนะคะ เพราะถ้าใส่เยอะแบบเยอะมากเกินอ่ะ มันจะแข็งไป เพราะน้ำยาขวดนึงอ่ะสามารถทำสไลม์ได้ประมาณ 3-4 ก้อนเลย ก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เพราะมันมีเอาเผื่อให้น้องๆอะค่ะ เอาไว้เล่นด้วย น้องๆสามารถเอากาวที่บ้านนะคะ ที่มีอยู่นะคะ หรือไปซื้อกาวใสกาวขุดมาใช้ได้นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้ว อันนี้หม่ามีก็เติมกากเพชรไปนะคะก็จะดูเป็นสีสันน่ารักน่ารักเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวติดอันนี้เอาไว้ทำอะไร หม่ามีเอาไว้ให้ตกแต่งน่ารักน่ารักแบบนี้ น้องเขาก็จะอยู่ในนี้นะคะ เป็นไงน่ารักไหม เดี๋ยวเรามาใส่โฟมเพิ่มกันดีกว่าค่ะ ใส่โฟมก็จะได้ความน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่น่ารักไหมโฟมของมามีสีสันน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยน้องๆดูสิ ว้าว น่ารักมากเลย ถ้าน้องๆนะคะใส่ น้ำยามากเกินไปนะคะเอาให้เขาไปโดนความร้อนสักแป๊บหนึ่งเนาะเพื่อให้เขาแบบว่ายืดได้ แล้วก็วิธีการเก็บรักษานะคะน้องๆน้องๆสามารถเก็บในภาชนะที่หม่ามีเอาให้เลยทั้งถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กเก็บได้ทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ถ้าเล่นแล้วนะคะเรารู้สึกว่า เริ่มติดมือให้น้องๆนะคะเติมน้ำยาสไลม์ตัวนี้ลงไปนะคะหรือไม่งั้นก็นำไปแช่ตู้เย็น ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะประมาณ5นาทีนะคะเพื่อที่เขาจะเล่นได้ไม่ติดมือนะคะก่อนเล่นทุกครั้งนะคะหม่ามีแนะนำให้น้องๆล้างมือให้สะอาดก่อนเล่นนะคะเพื่อที่จะได้ไม่มีสิ่งสกปรกอยู่ในสไลม์แล้วเราก็จะได้สามารถเก็บรักษาสไลม์ไว้ได้นานๆด้วยค่ะสไลม์เซตนะคะสามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ LINE @chawa นะคะหรือหน้าร้านของ chawasampeng หรือใน Shopee นะคะ chawasampeng นั่นเองค่ะและตัวแทนจำหน่ายของทางร้านชวานะคะทุกท่านเลยสามารถสั่งซื้อได้นะคะถ้าชอบนะคะอย่าลืมสั่งซื้อสไลม์ร้านชวาเข้ามากันเยอะๆนะคะ ถ้างั้นคลิปนี้นะคะหม่ามีขอลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หม่ามีด้วยนะคะถ้างั้นวันนี้หม่ามีไปก่อนนะคะบ๊ายบาย